คือคันนี้ถึงจะเป็นรถแบบรุ่นเรียกว่ารุ่นทวดแล้วมั้งเออรุ่นทวดแล้วอะแต่ว่าแบบ
ไม่ขนาดนั้นแหม20 กว่าปี
มัน
เอง
ก็พ่อปู่ทวด
โอเคเป็นงั้นก็ได้
ทวดละ ผมว่าเหมาะเป็น weekend car มากกว่า อาจจะสักประมาณ 90%
90% weekend car 10% daily ได้
เออ
คือมันเหมาะเป็น long range cruiser มากกว่าเป็น GT car
996 เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นหลุมที่สุดแล้วของ 911
เข้าถึงง่าย เพราะเก่ากว่านี้ก็จะแพงแล้ว เข้าขั้นคลาสสิกสะสมแล้ว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นต้นแบบให้แซลลี่ในการ์ตูนเรื่อง Cars ถูกไหม
ต้นออกมาตอนแรกก็คือเขามีชื่อเล่นว่าอะไรนะ
ไข่ดาวไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวไฟหน้าไข่ดาว
สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว facelift แล้ว คันนี้ก็คือจะได้ไฟหน้าใหม่หมดเลย
และนี่คือ 911 Carrera 4 Cabriolet ซึ่งมันเป็น 911 รหัส 996 ที่ราคาคุ้มค่าและถูกที่สุดครับ
และ 996 คันนี้ก็เป็น911 ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากที่สุดรุ่นหนึ่งของ Porsche เลยครับ ก็สำหรับคันนี้เป็น Porsche ในรหัสตัวถัง 996 ก็เป็น911นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าคนเล่น Porsche 911เนี่ยเขาจะเรียกว่า 996
ใช่ มันก็จะมีรหัสเรียงมาตั้งแต่รุ่นแรก ๆ แล้ว เริ่มจากรุ่นปัจจุบันก่อนดีกว่า คนอาจจะคุ้นสุดคือ 992 แล้วถอยลงไป 1 รุ่นจะเป็น 991 ถอยไปอีกเป็น 997 แล้วก็จะถึงเป็น 996 ก็คือคันที่เราเอามารีวิวนี้ ซึ่งจริงๆ มันก็จะมีแบ่งเป็นจุด1จุด2อีก เหมือนแบรนด์อื่นที่มีแบบ minor change ก่อน minor change ซึ่งคันนี้คือ 996.2 ถ้าว่ากันตามตรงๆแล้ว
เพราะว่ามีการอัพ facelift แล้ว ก็คันนี้เป็น gen ที่ 5 เนาะของ 911 ผลิตในช่วงปี
อืม
1997 ถึงปี 2004 ก็ในรหัสตัวถังเนี่ยจะมี 3 body style ด้วยกัน ก็คือเป็น Coupe Cabriolet แบบคันนี้ แล้วก็อีกตัวถังหนึ่งก็คือ
อืม
Targa ก็สำหรับความหายากเนี่ยตัว Cabriolet เนี่ยก็จะหายากกว่าตัว Coupe เนี่ยอยู่ประมาณถ้าทั้งโลกเนี่ย Coupe ประมาณแสนคัน
อืม
Cabriolet ประมาณ 60,000 คัน ประมาณนี้
ส่วนถ้าพูดถึงความหายากในไทยเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีข้อมูลเลย เพราะว่าคืออันนี้ก็เป็นคันแรกที่เราเจอเหมือนกัน
ก็เคยเจอบ้างเหมือนกันในงาน
เอาเจอเหรอ
อาร์เทเฟนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าบนถนนเนี่ยน้อยมากแต่ยุค996เนี่ย ก็คือเป็นช่วงประมาณ 90 ช่วงนั้นเนี่ย
อืม
Porsche เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินเขาก็จะผลิตรถที่ราคาสูงอย่างในวันๆเนี่ยเยอะๆไม่ได้
อือฮึ
ในช่วงนั้นเนี่ยก็เลยPorsche เนี่ยได้ถึงกับต้องไปปรึกษาโตโยต้านะว่าคุณผลิต mass production car ยังไง
อ๋อคันนี้ปรึกษาโตโยต้าด้วย
ใช่ก็คือไปปรับปรุงเรื่องของโรงงานเกี่ยวกับ line production
อืม
โรงงานที่ซัฟเฟนเฮาเซนเนี่ยก็คือมีโตโยต้าเนี่ยช่วย support ตรงนี้ด้วย
อืม
คนก็จะเคยได้ยินอีกเรื่องแบบPorsche ผลิตให้เบนซ์E 500ยุคนั้น
อืมอืม
ที่เป็น124นะอันนี้ก็เกิดมาในยุคที่ Porsche ไม่ได้ร่ำรวย
อ่า
เอาง่ายๆเลยแล้วยุคนั้นเนี่ยก็คือจะมีการผลิตตัวเล็กออกมา นั่นก็คือ Porsche Boxster
คือเป็นครั้งแรกที่มีชื่อ Boxster ออกมา
ในรหัส 986 ก็คือเขาผลิต 2 รุ่น แต่แชร์อะไหล่ระหว่างกันได้ ทำให้ลด cost ในการผลิต 911 ได้ถึง 30%เลยทำให้เขาสามารถรักษา line-up ของ 911 ไว้ได้
อย่างที่ชัดเลยคือเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยเหมือนกันเลย
ถ้าเป็นตัวแรกไฟหน้าใช้ตัวเดียวกันเลย ระหว่าง Boxster และ Porsche 911 ไม่ใช่แค่ไฟหน้านะ จริงๆ แล้วรวมถึงหลาย ๆ ส่วนเนี่ยมีการแชร์ร่วมกันหลายส่วนอยู่ แล้วข้อสำคัญนะนอกจากมันกู้ Porsche แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนแบบ water cool คันแรก
เพราะว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็คือ 993 เนี่ยจะเป็นรหัสที่เป็น Air Cool รุ่นสุดท้าย
ใช่สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่อง 911 เนี่ย Porsche 911 เนี่ยเมื่อก่อนยุคดั้งเดิมเนี่ยเขาระบายความร้อนด้วยอากาศ
อืม
ก็คือใช้แค่ขี้ระบายความร้อนไม่มีการใช้หม้อน้ำแต่อย่างใด แต่ว่าด้วยของเรื่องของ emission เรื่องของเสียง แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขาต้องใช้ water cool มาช่วย
อือฮึ
ซึ่งทำให้เขาขายได้ในหลายประเทศมากขึ้นไม่ได้เขตร้อนก็ใช้ได้
อืมอืม
เรื่องของความร้อนก็ไม่ขึ้นเนาะแล้วก็เรื่องของดีไซน์ที่แหวกแนวที่สุดออกจาก tradition ไปเลยจากไฟหน้าเนี่ยที่เห็นกันเป็นจุดเด่นเลย
คือไฟหน้าปกติของ 911 เนี่ยมันจะต้องเป็นกลมๆ
กลมรี
เพราะจริงๆพื้นฐานมันมาจาก Beetle
อืมใช่
ใช่ไหม
ก็ตั้งแต่ตัวแรกอ่ะก็วงรีมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนรูปร่างเลยจนกระทั่งเป็นรหัสเนี่ย96
อ่า ต้นออกมาตอนแรกก็คือเขามีชื่อเล่นว่าอะไรนะ
ไข่ดาวไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวไฟหน้าไข่ดาว
สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว facelift แล้ว คันนี้ก็คือจะได้ไฟหน้าใหม่หมดเลย เพราะว่าได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะว่าเออมันเหมือนกับตัว Boxster เกินไปหรือเปล่า
อ่า
ก็ได้รับการเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ ก็ตั้งแต่ปี 2002 นะครับ ก็เป็นทรงเนี้ยยันรุ่นเทอร์โบเลย
ซึ่งผมว่าจริงๆมันสวยนะกลายเป็นแบบเวลาผ่านมาแล้วมันกลายเป็น9ก็เป็น911รุ่นที่ไฟหน้าไม่เหมือนใครเลย
ใช่ก็ มันไม่เหมือนใคร อ่าใช่ตามให้เขาเรียก bug eye เหมือนตาแมลงน่ารักเลย
อ่า
แล้วก็คันนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นต้นแบบให้แซลลี่ในการ์ตูนเรื่อง Cars
อ่า
เอาไว้ ก็คือเป็นรุ่นนี้เลย
ซึ่งตอนนี้ก็มีจอดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ด้วย
อ่าใช่
คันสีฟ้า
ก็คือ996นี่แหละ
ต้องเป็นจุดสองด้วยเนาะ
ต้องมาอยู่สองรุ่นไฟหน้าใช่
จุดสองด้วย อ่า
แล้วก็สำหรับพอเป็น facelift แล้วเนี่ย ก็คือจะได้ body type ที่หลากหลายมากขึ้น เพราะว่าตัวก่อน facelift เนี่ยก็คือจะมีแค่ coupe อย่างเดียว
โอเคมาถึงตรง exterior ก่อนละกันเดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับทีละอย่างอย่างแรกที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือไฟหน้ามัน
อืม
คือไฟหน้าเนี่ยมันเป็นรุ่นแรกที่ไฟหน้ามันไม่ได้เป็นแบบกลมๆแค่นี้เนาะมันมีตรงนี้ยื่นเข้ามาเหมือนไข่ดาว
ใช่ก็ปกติเนี่ย
ใช่ไหม
Porsche ก็คือเป็นกลมดวงใหญ่ดวงเดียว อันนี้ก็มีดวงเล็กขึ้นมาด้วย
อ่า ซึ่งตอนแรกที่เห็นนะต้องบอกว่ารู้สึกว่า ไม่ชอบจริงๆ
อืม
แต่พอดูไปเรื่อยๆมาใช้ชีวิตกับมันอ่ะ มันรู้สึกว่าเออมันโดดเด่นกลายเป็นรู้สึกว่าขับแล้วคนมองเยอะกว่านะเยอะกว่ารุ่นใหม่ๆนะเออ
ใช่ใช่ ซึ่งไฟหน้าเนี้ยพอเป็นจุด2แล้วเนี่ยทั้ง 986.2 เนี่ยก็จะไม่ได้ไฟทรงนี้ จะมีแค่ 996 เท่านั้นเลยที่เป็นทรงแบบเนี้ย ซึ่งภายในถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะคล้ายๆ 997 นะรุ่นใหม่ก็คือจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากไฟเลี้ยวอยู่นี่โคมหลักอยู่นี่
อ่า
นี้ไม่ได้เปิดใช้
ไอ้นี่คืออะไร
ที่ล้างไฟหน้า
อ๋อ
ซึ่งก็ ดีไซน์เนี้ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากว่ามันไปเหมือนกับตัวไอ้ตัวพูดถึงตัวจุดหนึ่งนะมันก็จะไปเหมือนกับตัว Boxster เนาะ ซึ่งคนที่ซื้อในวันเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยที่ทำไมได้ไฟหน้าเหมือนตัวรุ่นล่างล่ะ
จ่ายแพงกว่า
รุ่นเริ่มล่ะแบบนี้เขาก็เลยมีการอัปเกรดตัวนี้เป็นไฟหน้าใหม่เลยในจุด2 ซึ่งก็ใช้ไฟหน้าตรงเนี้ยยันรุ่นเทอร์โบเลย
อืม
ตรงนี้กันหมดเปลี่ยนแค่ skirt อะไรพวกนี้อ่ะ
คือถ้ากลับย้อนกลับไปตอนยุคนั้นเนี่ยก็คือ 996เนี่ยมันก็พัฒนามาจาก 993 นั่นแหละ
อืม
ซึ่งทุกอย่างพัฒนาขึ้นหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบขนาดที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วก็ฐานล้อยาวขึ้น
ใช่ ใช่
คือทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นหมด เนาะ
ทีนี้ภายนอกเนี่ยเส้นสายโดยรวมเนี่ยจะเป็นเส้นสายที่เป็น minimal line ก็คือมีการใช้เส้นที่จุดตัดน้อยมากๆส่วนใหญ่เส้นข้างรถถังเนี่ยแทบจะ เรียกว่าเป็นดีไซน์ยุคนั้นเลยอ่ะคือ smooth ต้องบอกกันว่ายุคนี้เนี่ยดีไซเนอร์คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยหรือคุณพิงกี้ไลเนี่ยทำการออกแบบทั้ง
อืม
986 และ 996 ไปจนถึง 997 และ 987 เลยนะคนนี้ก็เป็นหนึ่งในผลงานของเขานั่นเองเส้นสายเนี่ยดูทันสมัยและ
อ่า มันจะดูมนๆนุ่มๆเนาะ
มินิมอล ใช่เส้นน้อยแต่ว่าดูทันสมัยอะเส้นโค้งเยอะประมาณนั้นก็ทางด้านหน้านะครับกระจังหน้าถ้าเป็นตัวธรรมดาก็คือจะได้แบบนี้ถ้าเป็นพวกตัวเทอร์โบตัวอะไรจะมีช่องใหญ่ขึ้นประมาณนั้น
อืม
ล้อด้านหน้าเนี่ยจะเป็นล้อ Sport Techno ขนาด 18 นิ้วพร้อมกับเบรกเหล็กเจาะรูนะครับแบบนี้ก็สำหรับผมเนี่ยล้ออะไรเนี่ยคือสวยมากจริงล้อเหมือนตัวเทอร์โบมันลงตัวแล้วอ่ะมันเข้ากับยุคใช่ไม่ควรไปเปลี่ยนล้ออะไรแบบ
ดูเออดูลงตัว รอให้มันหลุดยุคกันเนาะ
มันก็จะดูแปลกๆนะฮะส่วนทางด้านข้างนะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการใช้มือจับประตูแบบนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกนะของ 911 กลับมาอีกทีในยุค992ที่เป็นแบบงัดลง
อ่า
ถ้าเป็นตัวรุ่นดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นแบบก้านออกมาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเลยที่ใช้นะครับ
ตัวดึงใช่ไหม อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือคันนี้เนี่ยเป็นตัวถังแบบ Cabriolet ก็คือเป็นหลังคาผ้าเปิดปิดได้นะครับเอกลักษณ์เลยก็คือจะมีหลังที่ดูแบบโหนกใหญ่ขึ้นตรงนี้
คือถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นเนี่ย Porsche นี่มีการทำทั้ง Cabriolet แล้วก็แบบ Targa เนาะหลังคา Targa เนี่ยมันคือหลังคา Cabriolet เหมือนกันแต่แบบพิเศษ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยการที่ Porsche จะเอา 911 ไปขายในอเมริกาได้เนี่ยมันจะต้องผ่านในเรื่องของความปลอดภัย คือถ้าเกิดรถพลิกคว่ำเนี่ยหัวมันจะกระแทกพื้นเลยต้อง
ต้อง safe
save หัวด้วย เพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยในรูปของ Targa มันจะมีโครงตรงนี้เนาะแต่ในส่วนของ Cabriolet บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันจะ safe หรือเปล่า จริงๆมันก็มีตรงนี้ใช่ไหมครับ
แต่ตรงนี้ก็คือเป็นโครงเหล็กขึ้นมาทำการ active เมื่อรถมีการพลิกคว่ำเมื่อเซ็นเซอร์จับได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กที่คอยป้องกันคนนั่งไว้ แล้วก็ถัดมาไปทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ผมชอบที่สุดเลยของ 996 คันนี้นะครับ ก็คือในส่วนของด้านหลังที่เป็นกระดองโค้งแบบในวันทุกๆรุ่นเลยนะครับ
อืม
ในคันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรหัส Carrera 4นะครับไอตัวไฟด้านล่างเนี่ยจะไม่ได้ต่อกันเป็นแถบสีแดงด้านล่างนะครับเป็นไฟแยกอยู่นะครับ ก็ รูขี้ระบายอากาศตรงนี้
ซึ่ง 4ก็คือหมายถึงขับ4
ใช่
Carrera คือเป็นรุ่น base นั่นแหละ แต่จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปจริง Carrera มันมาจาก Carrera Panamericana เป็นชื่อสนามแข่งใช่ไหม
ชื่อการแข่งขันใช่ โอเค เราไปดูข้างในรถกัน Interior จะเห็นได้ว่าใช้คาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย
คาร์บอนไฟเบอร์จัดเต็มอยู่นะคันนี้เป็น option ที่กดมาแบบจัดเต็ม
คาร์บอนโรงงาน ใช่ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูที่จับประตูแล้วก็กาบบันได มีคำว่า Carrera ตัวเบอร์เริ่ม
คือฟอนต์เขาก็ยังปัจจุบันก็ยังฟอนต์นี้เนาะ
ฟอนต์เดิม
เออแบบเท่มากอะฟอนต์นี้แบบสวย
ดั้งเดิมมากใช่ พอเราขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ารูกุญแจเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวา
อ่า
แล้วก็คือรูกุญแจเนี่ยอยู่ติดประตู
ครับ
เพราะว่าเขาต้องการสื่อถึงการแข่งขันเรือมัง
อือฮึ
ที่นักแข่งต้องวิ่งขึ้นรถ
คือขึ้นมาแล้ว
พอขึ้นมาเนี่ยเขาต้องเข้าเกียร์พร้อมกับบิดสตาร์ทพร้อมกันคือบิดสตาร์ทปุ๊บเข้าเกียร์เลย
ได้เลย อ๋อ
ถ้าเกิดมีอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้ใช่เราก็ออกตัวได้เลย
มันไม่ได้
เพราะว่าการออกตัวเนี่ยแค่วินาทีเดียวก็มีผลในการแข่งเรือมัง
เออ อืม
ซึ่งใน R1 เนี่ยก็ keep element เนี่ยเอาไว้ใน R1 ทุกรุ่น จะเห็นว่ารุ่นใหม่ที่มีเป็น keyless ก็แล้วแต่เนี่ยจะมีการบิดด้านขวา เกียร์ซ้ายคนละฝั่งกันเสมอ
อ๋อ แล้วถ้าพวงมาลัยซ้ายอ่ะ
ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกุญแจอยู่ติดประตูด้านนู้นใช่
ก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ่า
แล้วก็ element ของ 911 อีกก็คือเนี่ย dial 5วง ซึ่งก็เป็นอะไรที่มีใน 911 ทุกรุ่น
คือหน้าปัดเนี่ยจะเป็น5วงเสมอ
ซ้อนกันใช่
ทุกรุ่นเลยในวัน
มีตั้งแต่รุ่นแรกเลย จนถึงปัจจุบันก็ยังใช้
อืม
5 วงเหมือนเดิมนะครับตรงกลางเป็นเข็มวัดรอบ
ก็คือเราต้องแบบเห็นรอบแบบชัดเจนสุดเนาะ
ใช่ ใช่ ซึ่งคันนี้เนี่ยถึงไม่ได้เก่าแล้วแต่ว่าคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยพอเป็นของแท้โรงงานแล้วเนี่ยทุกอย่างมันสมบูรณ์มากๆ มันแบบไม่มีลอกไม่มีเปื่อยไม่มีแตกอะไรเลยซึ่งแบบคันนี้ก็ยังคงสภาพเดิมไว้ดีมาก
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคันนี้เนี่ยที่พิเศษกว่าก็คือคันนี้ได้ extended leather ก็คือเป็นแบบหุ้มหนังเนี่ยแต่ว่าหุ้มเยอะกว่ารุ่นปกติหุ้มแบบมาถึงแผงประตูหุ้มมาถึงเนี่ยตรงด้านกลางตรงกลางพวงมาลัยหุ้มถึงแดงข้างบน
คือหนังเยอะมากนะ
ใช่หุ้มหนังแทบทุกจุดเลย แต่ว่า 996 เนี่ยถ้าเป็นจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องวัสดุภายในเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ายุคนั้น Porsche ก็ยังไม่ได้รวยมากที่จะใช้วัสดุดีๆพอเป็นจุด2เนี่ยผ้าขึ้นแล้วทุกอย่างแน่นเหมือนเดิม
อ่า
แน่นแน่นแน่นกว่ารุ่น 1.1
คือถ้าใครแบบว่าสงสัยว่ารถที่แบบยุคปีแบบประมาณ 2,000 นิดๆอ่ะคือ 200X อย่างเงี้ยถ้าเรามาใช้งานยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะแบบ practicality ได้ไหมใช่ไหมนี่ต้องบอกว่า Porsche เขาไม่ทิ้งรถคลาสสิกของเขานะ
อืม
คือรถที่ ถือว่าเป็นคลาสสิกของ Porsche แล้วอ่ะเขาจะมีการสามารถอัปเกรดจอจากโรงงานได้คือสามารถใช้
อืม
PCCM Plus ได้คือ Porsche Classic Communication Management
คลาสสิก อืม
ก็คือจะเป็นจอที่เหมือนกับ
ยุคใหม่เลย
ยุคใหม่เลยคือเหมือน 992
แต่ไม่ได้จอใหญ่เต็มนะแต่หมายถึงว่าก็เป็นจอที่
ก็คือเอาจอเดิมนั่นแหละคือเป็นพื้นที่ตรงเดิมแต่ว่าทำ built-in จากโรงงาน
ที่ล้ำเลยก็คือมี CarPlay
ใช่อันนี้คือแบบเจ๋งมากเลยนะ
คือแบบ โอเคอ่ะ
แล้วการ touch คือมันเป็นจอแบบจอรุ่นใหม่เลยเชื่อมบลูทูธได้ทุกอย่างได้คือ touch ไวมากซึ่งพื้นฐานก็คือจอ Android แหละแต่ว่าเป็นแบบทำจาก Porsche
เป็นของ original
ซึ่งถือว่าโชคดีมากที่ตอนนี้มีรุ่นเดียวที่ยังไม่นับเป็นคลาสสิกแล้วก็ไม่ได้จอใหม่
991
คือ 991 คือน่าสงสารมาก
เป็นรุ่นกลางนะฮะ
เออ
คันนี้ก็มีดีไซน์อื่นที่ผมก็ชอบนะคือช่องเก็บของ
อืม
เขาเยอะนะแล้วตรงนี้ลึกมากคือเอามือแบบใส่ได้ไปแบบมือหายเลยอะนะซึ่งมันก็เป็นการใช้พื้นที่ได้แบบว่าครบถ้วนดีอะปุ่มเปิดปิดกระจกอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนี้แปลกดี
แล้วก็
แล้วมี2ชิ้นด้วยนะ
ใช่
เออมี2ชิ้น
เขามีกระจก4ชิ้น
มีตก2ชิ้น
ที่วางแขน
ด้วยแขนตรงกลาง
นะครับก็เปิดเก็บ
กดล็อกได้ด้วย
ก็เก็บได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากตามสไตล์รถคูเป้นะ
อืม อืม
แล้วก็อื่นๆนะครับนี่ที่วางแก้ว คือแบบ คลาสสิกมาก
เก๋กว่านั้นคืออะไร
แล้วนี่
มีสอง step
โอเคอื่นๆก็คันนี้เนี่ยไม่ใช้ซีดีแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่นั้นเป็นเทปอยู่ คือถ้าเกิดคุณมีเทปเนี่ยคุณสามารถใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็ใส่เข้าไปเป็น storage ของเทปคาสเซ็ตได้ใส่ได้4เทป แล้วก็คันนี้ก็มีแอร์ auto ได้
อืม
เป็นลูกแรกๆเลยที่มีแอร์ auto นะคันนี้
ไอ Air Recirculation นี่มันมีมานานยังที่ยุคนี้วะ
ไม่ใช่เพิ่งยุคนี้แหละ
เนาะ
หัวเกียร์แต่ดั้งเดิมหุ้มคาร์บอนทั้งนั้นนะครับ มีโลโก้ Porsche ตรงนี้ คือเดี๋ยวชอบตรงนี้มากเลยความโค้งความแบบคาร์บอน
มันโค้งทั้งคันเลยอะ
มันสวยอะ
อย่างมันไม่มีอะไรที่มันเหลี่ยมมันรู้สึกขัดตา
อย่างมัน สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็นั่งได้สั้นๆ
ผมว่ามันนั่งแทบไม่ได้แล้ว
เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวถังแบบ Cabriolet เนาะต้องเก็บหลังคาอันนี้จะชันก็เบาะชันนิดนึง
อืม อืม
ได้
คือด้วยความที่ตัวถังมันถ้าเทียบกับ 911 ยุคปัจจุบันอ่ะมันเล็กกว่ามากนะ
เล็กกว่าเยอะความกว้างลดลงไปเลย
อย่างถ้าเทียบความถ้าเทียบความกว้างนี่มันเล็กกว่าตัวปัจจุบันนี่ประมาณ
ประมาณ 10-20 เซนอะ
น่าจะเกิน10เซนนะ เออคือ
ความกว้างนะ
มันเลยความแคบของข้างหลังหรือความยาวด้วยก็ตามเนี่ยมันเล็กมาก
แต่ก็เป็นเอกลักษณ์แหละของรถยุคนี้ซึ่งผมชอบนะ เพราะว่ามันไซส์เนี้ยมันสนุกอะมันเข้ามืออะมันซอกแซกได้นะ
อืม
ข้างหลังก็พับได้พับวางของได้ในกรณีที่วางของที่มันแบบยาวๆหน่อย
อ่า
พับลงมาได้ โอเค เดี๋ยวผมกับอาร์ตมารีวิวเรื่องของสเปค แล้วก็เรื่องของการขับขี่กันของ 996คันนี้นะฮะ
ใช่ ว่ามันแบบเฮ้ย มัน daily driving ที่ขนาดนั้นหรือเปล่าเนาะส่วนใหญ่ 911 อ่ะจะได้รับฉายาว่ามัน daily ได้ ในตัวพวกแบบพวก
ใช่
Carrera Targa พวกเนี้ยเป็นโซนแบบรถขับทุกวันได้
เป็นคูเป้2+2มีที่เก็บของให้ขับทุกวันได้ขับทางไกลได้เป็น Grand Tourer ได้ด้วย
อืม ขับทางไกลได้ กับอีกเกรดหนึ่งไปเลยก็คือจะเป็นพวก GT พวก GT 3 GT 2 GT 4อะไรเงี้ยนะอันนั้นจะเป็นพวกแบบเป็นเหมือน
ใช่ เกรดแข่ง
track car ที่เอามาขับบนถนนได้เฉย
ใช่ โอเคเราพูดถึงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รหัส M96 ก็ไม่ใช่เครื่อง Messenger นะครับเป็นเครื่องตัวรถบ้าน
อืม
ก็เป็น6สูบวางนอน NA หายใจเองไม่มีเทอร์โบ
ใช่
ก็
3.6 ลิตร
3.6 ลิตรให้แรงม้าอยู่ที่320แรงม้าทำ0 ถึง 100ได้เนี่ยประมาณ 5.2 วินาที top speed เนี่ยทำได้เนี่ยประมาณ280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ซึ่งในยุค 2000 ต้นๆเนี่ยก็อันเนี้ยก็คือซูเปอร์คาร์คันหนึ่งแหละ
คือถ้าเล่าด้วยสเปคเนี่ยมันก็ถือว่าแรงแล้วยุคนั้นจริงๆถ้าเทียบยุคนั้นนี่ M5 เป็น M5 ตัวไหน
ถ้า M5 จะเป็นตระกูลช่วงประมาณ E60
E60
ใช้ V10
ยุคนั้นก็จริงๆก็ถึง500ม้าละ M5 ยุคนั้นถือว่าแรงเพราะว่ามันความแรงที่เท่าพวก
แรง
Ferrari เลย
ใช่
พวก Ferrari
top speed ประมาณ330แต่ว่าคันนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่า displacement ความจุด้วยไม่เท่า
อ่าแต่จริงๆถ้าเป็น996จริงๆอ่ะถ้าเป็น Gen 2แล้วอ่ะมันก็จะมีตัวเทอร์โบไปสู้กับพวกนั้นอยู่แล้ว
ใช่ที่พร้อมซัดเลยแหละ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นรถกึ่งใช้งานเป็นรถใช้งานมากกว่า แต่ด้วยสมรรถนะขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์คาร์ได้เลยในยุคก
อืม คือก่อน็อื่นต้องขออภัยเรื่องความเด้งนิดนึงคือกล้องมันก็จะเด้งตามไปด้วยเพราะว่าด้วยช่วงล่างอะไรอย่างงี้เนาะ
กับถนน
มันก็แล้วก็ถนนที่มันไม่ได้เรียบด้วยอาจจะทำให้ไม่รู้ว่าพอตอนที่มันเอาไป process แล้วเนี่ยคลิปมันจะดูสั่นจนน่ารำคาญหรือเปล่านี่ต้องขออภัยก่อน
คันนี้เนี่ยมีระบบ น้ำมันเครื่องแบบ dry sump ก็คือไม่มีอ่างน้ำมันเครื่องนั่นเอง
อือฮึ ครับ
นะก็เป็น จุดเด่นเลยจุดขายเลยของเขาเรื่องของ CG ที่ต่ำมากๆนะการใช้ dry sump นี่ก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้ CG โคตรต่ำเลย นะฮะ
อืม
perfect การเป็น911คันนี้ไม่มีข้อกังขาในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ character ของ
อ่า
911 เลย
แต่เรื่องที่ไม่พูดไม่ได้คือเครื่องยนต์ที่วางอยู่ที่ท้ายเนาะจริงๆ layout คันนี้คือเป็นเครื่องยนต์วางท้าย
ใช่
คือบางคนอาจจะสับสนกับเครื่องยนต์วางกลางเพราะมันอยู่หลังเหมือนกันแต่อันเนี้ยจะอยู่หลังล้อหลังไปอีก
ใช่หลังก็หลังไป
เพราะฉะนั้นความรู้สึกของการขับเครื่องที่แบบวางอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะเหมือนกับลูกตุ้มเนาะ
เขาจะสลับกันระหว่างเครื่องวางกลางเนี่ยก็คือเครื่องค่อยไปเกียร์แต่ครั้นี้ก็คือเป็นเกียร์ค่อยไปเครื่องหลังสุด
อืม
นั่นเองนะฮะก็ character 911ก็คือ weight balance เหมือนกันเลยนะเข้าโค้ง tail brake เข้าไปนะครับเบรกลึกได้นะฮะเพื่อสร้างแรงกดที่ล้อหน้าให้เข้าโค้งได้ง่ายขึ้นคันนี้ก็เอกลักษณ์แบบเดียวกันเลย
อืม อ่า
การเป็น911แล้วก็
ซึ่งจริงพวกเครื่องวางหลังเนี่ยมันอาจจะมี oversteer ที่เยอะ
ใช่ได้ง่ายหน่อย
แต่ว่าจริงๆคันนี้มันเป็นขับสี่ด้วยอาจจะมาชดเชยเรื่องนี้
ใช่คันนี้เป็นขับสี่ก็เหมาะแล้วกับรถที่หลังคาไม่ได้rigid แบบรถคูเป้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคาก้าเองหรือว่าคันนี้เองนะการขับสี่ก็ มาปิดจุดด้อยของตัวถังไป
อ่า
แล้วก็คันนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยพวงมาลัยไฮดรอลิกซึ่งเป็นอะไรที่ในยุค2000ต้นๆเนี่ยมัน
เออใช่ เป็นเรื่องปกติของมัน
ผมชอบมากนะคือ feel ความเร็วสูงอ่ะมันมากอ่ะมันแบบ มันมั่นใจอ่ะ
อืม
แต่ว่าความเร็วต่ำเนี่ยก็เป็นข้อเสียที่ต้องแลกมานะครับก็คือความเร็วต่ำเนี่ยเขาจะหนัก
คือมันหนัก มันจะเมื่อย
หนักเป็นพิเศษเลยแหละ
คืออันนี้เลยที่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่น่าจะ daily ในกรุงเทพได้ขนาดนั้นเพราะว่ารถมันติดแล้วมันทำให้มันเหนื่อย
แต่ส่วนหนึ่งอ่ะด้วยความที่เราติดการขับแบบยุคใหม่อ่ะมันก็มีความสบายมาช่วยไง
อ่า
แล้วพอมีสิ่งเปรียบเทียบอ่ะมันก็เหมือน เราไม่สบายไปแล้วอ่ะ
คือเหมือนเราชินกับสิ่งที่มันสบายไปแล้วเออ
ใช่ทั้งที่สิ่งเนี้ยมันคือพื้นฐานเลยของรถยุคนั้น
อืม
ก็แต่ว่าไม่ใช่ข้อเสียสำหรับผมแล้วกันเพราะว่าผมชอบพวงมาลัยไฮดรอลิกอยู่แล้ว
อ่าคือถ้าเราใช้รถถูกวัตถุประสงค์อ่ะมันก็ไม่มีอะไรแย่หรอกแต่จริงๆเรื่องของอัตราเร่งอ่ะคือคันนี้0
มันให้ความ precise มาก เครื่อง
ถึง 100มันเคลมมาอยู่ที่ประมาณ 5.2 วิ
จุดสองวินาที
ซึ่งจริงๆอ่ะ กับ 320 แรงม้า ตัวเลขดูเหมือนไม่เยอะอีกแล้วคือ Porsche ชอบเป็นแบบเนี้ยคือตัวเลขแรงม้าจะดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่าพอทำ0 ถึง 100มันเร็วอ่ะ
มันเป็นผลพลอยได้โดยตรงเลยแหละไม่ใช่พลอยได้เป็นผลโดยตรงเลยจากการที่เขาวางเครื่องหลัง
มันกดล้อหลังใช่ไหม
พอ traction ทุกอย่างลงที่ล้อหลังและน้ำหนักด้วย
อ่า
เขาออกตัวได้เร็วกว่า
คือคันนี้ถึงจะเป็นรถแบบรุ่นเรียกว่ารุ่นทวดแล้วไหมเออรุ่นทวดแล้วอะแต่ว่าแบบ
ไม่ขนาดนั้นแหม20 กว่าปี
มันก็ผ่านไปกี่ gen แล้วอะ
<laughs> ก็
สี่ gen ไง
4 gen เอง
ก็พ่อปู่ทวดไง
โอเคโทษนะเป็นงั้นก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้เก่าจน
ทวดละ
เก่าเก่าอ่ะ
อ่า
มันคือยุคแบบ modern classic แล้วอะ
คือมันแรงอยู่นะจริงๆ0ถึง 100ใน5
แรง
วิเนี่ยมันเป็นรถที่แรงอยู่นะ
ในแบบ today standard เนี่ยมันก็ยังเป็นรถที่ค่อนข้าง quick เร็ว
เออ ถ้าเทียบกับสเปคเอารถปัจจุบันอาจจะได้ประมาณสัก C43 อ่ะเออ C43 M340i อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อาจจะช้ากว่า แต่ว่าก็ด้วยความมันก็พอเข้าเหวี่ยงแหละ
เออ ได้พอได้ Top speed นี่ไหลไปเกือบ300เลยนะ
280 ใช่
เออ แต่เราแบบไม่ได้ test นะ คืออันนี้เป็นสเปคที่เขาเคลมมา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้เนี่ยเกียร์อัตโนมัติในยุคนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก
อืม
ก็เป็นเกียร์ 5 speed
Tiptronic
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยก็คือยังไม่ใช่ PDK เนาะเป็น 5 speed ที่ใน gen เนี่ยมี 2 แบรนด์ที่ทำก็คือเป็น Mercedes-Benz 5G Tronic
อืม
กับตัว ZF 5 speed
เอาเกียร์เดียวกับเบนซ์เหรอ
เป็นพัฒนาให้แล้วกัน
อ๋อ
เพราะเบนซ์ทำเกียร์แล้วก็เลยsupport แบรนด์อื่นด้วย
อ่า
ใน Porsche ยุคนี้ก็จะมีบางคันที่ได้เกียร์เบนซ์บางคันจะได้เกียร์ ZF
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งอันนี้สเปคเนี่ยต้องไปดูอีกทีนึงแต่ว่ารวมๆเนี่ยของ Porsche เรียกว่า Tiptronic
อ่า
เป็น 5 speed Tiptronic
โอเค เพราะจริงๆเกียร์ PDK เนี่ยมันมายุค 997.2 เนาะ
ใช่จุดสอง
ใช่ ก็อีกประมาณรุ่นหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ว่าเกียร์เนี้ยจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้โง่อะไรนะ คือรู้สึกว่ามันโอเค
มันเหมาะกับการขับทั่วไปอ่ะ
แต่ว่าไม่เหมาะกับการเปลี่ยนเอง ถ้าเปลี่ยนเองอะมันจะช้า
ก็จะมีจังหวะ delay
จริงๆตัวนี้มันมีคล้ายๆกับ paddle shift มาให้ตรงนิ้วโป้ง
ขึ้นลงได้
จะเป็นแบบ
downshift ได้
ขึ้นลงจากนิ้วเดียวนะครับ แต่ว่า <laughs> แต่ผมส่วนตัวรู้สึกว่าเปลี่ยนเองช้ากดละ1วิกว่าจะเปลี่ยน แต่ว่าถ้าเกิดให้มันเปลี่ยนเองอ่ะแล้วเราแบบ kick down เนี่ยโอเคนะ
แต่ก็จะมี delay บ้างเพราะว่าการประมวลผลอะไรเนี่ยมันไม่ได้เร็วเหมือนเกมปัจจุบันเนี่ยแบบว่าพอเรา kick down ไปนึงมันมีคิดแป๊บหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ ค่อยออกแบบค่อย downshift ให้เรา
ส่วนเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ย ผมก็มองว่าจริงๆไม่ได้ตอนแรกคิดว่าจะกินน้ำมันกว่านี้ แต่ว่าตัวเลขอะไม่ได้หามาให้ แต่แค่รู้สึกว่าหนึ่งถังอยู่ได้นานกว่าที่คิด คือคันนี้มันต้องเติมเบนซินธรรมดาเลย เติมแก๊สโซฮอล์ไม่ได้ เติมเบนซินเต็มถังนี่ก็ประมาณ2,200อะไรประมาณเนี้ย คือรู้สึกว่าขับได้เป็นอาทิตย์อยู่อะ
ถ้าขับไม่ได้ไกลไม่ได้เยอะ
ขับ ขับทั่วไปวันละประมาณสักแบบ
ไม่ได้ kick down บ่อย
30-40 โลอย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์อยู่ เราจะพูดเรื่องอะไร
โดย สรุปเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็ผมก็ชอบความเป็น feel ยุคนี้ เพราะว่ามันรถสื่อสารกับเราค่อนข้างเยอะ ช่วงล่างอะไรเองเนี่ยตึงตังเนี่ยการขึ้นลงคอสะพานหรือว่าการลงหลุมลงบ่อลงรอยต่อทางด่วนเนี่ย ทุกอย่างมันสื่อสารขึ้นมาถึงตัวเราหมดเลยทั้งที่หลังที่พวงมาลัย
อืม
ซึ่งมันเป็น character ยุคนี้ที่รถทุกวันนี้ให้ไม่ได้ แบบในยุคนี้
คือ 91 ยุคปัจจุบันเนี่ยคือขับสบายไปเลยอะเทียบกับอันเนี้ย
ก็ยังไม่ได้ดิบขนาด ก็สำหรับใครที่ชอบการขับขี่แบบดั้งเดิมเนี่ยผมว่ายุคนี้เนี่ยน่าจะเป็น sweet spot จริงๆที่ จะหามาใช้
แล้วประเด็นคือราคามันดีด้วยไง
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าคันนี้เราชอบหรือไม่ชอบอะไรกันบ้าง
ก็จบไปแล้วนะครับกับรีวิวเจ้า 911 Body 996 ตัวนี้นะฮะ คือจริงๆต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นรถที่เรียกว่า daily ทุกวันไม่ได้ละกัน เพราะว่าเทียบกับยุคสมัยอะไรด้วย คือจริงๆอ่ะช่วงล่างแบบนี้ผมว่าเหมาะเป็น weekend car มากกว่า อาจจะสักประมาณ 90%
90% weekend car 10% daily ได้
จริงๆจะขับไปต่างจังหวัดจริงผมว่ามันก็ได้
คือมันเหมาะเป็น long range cruiser มากกว่าเป็น GT car บวกกับการที่มีหลังคาแบบ convertible แบบนี้มันทำให้คันนี้มันดูเป็น
อืม
weekend car ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็การที่เราเลือก 996 เนี่ยเพราะว่ายังเป็นรถที่มีการขับขี่แบบ old school ดั้งเดิมของ 911 แต่ได้ shell หรือ body ข้างนอกเนี่ยแบบ modern
อืม
แบบว่าดูยุคสมัยใหม่แล้วมีเส้นสายโค้งแบบดูสมัยใหม่มากขึ้นอ่ะแต่การขับขี่ยังแบบ old school อยู่พวงมาลัยไฮดรอลิกหนักๆช่วงล่างแน่นๆตึบๆนะแล้วก็เสียงแบบโอ้โห
อ่า
Porsche 911 เท่านั้นที่ให้ได้
คือยุคนี้แบบมันเป็นยุคแบบโอ s คูลแบบNA เสียงเครื่องเต็มๆสตาร์ททีก็แบบคนมองอะไรแบบนั้นนะ
ก็อีกอย่างหนึ่งคือใน996เนี่ยยังเป็นรถ 911 ที่ยังเป็นคันเล็กอยู่ ซึ่งผมมาชอบ เพราะว่าเราไม่ต้องการรถสปอร์ตที่ขนาดใหญ่อะเนาะ
อืม
มันก็ยังตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคาที่ถ้าคุณเล่นในวันๆอะยังไงราคาค่อนข้างแข็ง
ใช่
ยิ่งเป็นตัวถังพิเศษแบบเนี้ยยิ่งแข็ง
คือ 911 อะราคาแข็งทุกประเทศเลยนะ
ไม่ใช่แค่ที่ไทย
ยิ่งถ้าเป็น USA อย่างเงี้ยราคาแบบถ้าจะเป็นกราฟเส้นตรงอะกราฟ5ปีอย่างเงี้ยราคาแบบนิ่งลงแบบปีละแบบเปอร์เซ็นต์2%อะ
คือในวันเขามีตลาดของเขาอะมันไม่เหมือนรถรุ่นอื่นเป็นข้อยกเว้นเป็นมือง่ายซื้อง่ายขายคล่องเอางี้ดีกว่า
เปลี่ยนมือง่ายเปลี่ยนมือง่าย ใช่
เก็บไว้ราคาไม่ตกมาก
คืออย่าง996เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นหลุมที่สุดแล้วของ911
เข้าถึงง่ายเพราะเก่ากว่านี้ก็จะแพงแล้วเข้าขั้นคลาสสิกสะสมแล้ว
ใช่ตอนนี้997ก็คือยังแพงอยู่993ก็คือแพงอันเนี้ยหลุมถูกสุดแล้วซึ่งคันนี้เจ้าของเขาก็เปิดราคาอยู่ที่ 4.89 ล้านนะครับคือก็ต้องเรียกว่าถูกที่สุดสำหรับ 911 ไม่ว่าจะเป็น 997 หรือ 993 เนี่ยตอนนี้ก็ยังถือว่า
จะเรียกว่าถูกเลยเข้าถึงง่ายแล้วกัน
เข้าถึงง่ายคือคุ้มค่าคือถ้าเป็น 997 หรือ 993 เนี้ยราคาก็ยังสูงกว่าคันนี้หมดเลยอย่าง 993 เนี่ยเก่ากว่าคันนี้แต่เป็นราคาขาขึ้นแล้วนะครับอย่างคันนี้ก็คิดว่าถ้าเวลาผ่านไปคนเริ่มตามหาอีกครั้งเนี่ยราคามันก็จะขาขึ้นอีกทีเหมือนกัน
แต่ด้วยความที่เอกลักษณ์เขาชัดเจนอะ996อะคือไม่เหมือนในวันรุ่นอื่นๆเลยอะทำให้เขามีที่ของเขาแน่ๆอะ
อย่างใครที่ชอบความแตกต่างอะไรที่มันโดดเด่นออกมาอย่างเงี้ยก็คือขับไปคนมองส่วนเรื่อง service คันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเพราะว่าเปลี่ยนมาครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียด service ว่าคันนี้ service อะไรมาบ้างเนาะซึ่งคันนี้คือเคยเอาไปฝากขายที่ AS ด้วย AS ก็มีการ verify ด้วยว่าคันนี้มีการเปลี่ยนอะไรมาบ้างสามารถที่จะสืบประวัติได้คือค่อนข้างปลอดภัยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆก็สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าของในที่ contact ตรงนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวให้ contact ไปสามารถที่จะคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวรถเก่าคันแรกของ CarBustion นะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็บอกกันมาได้หรือถ้ามีรถอยากฝากขายก็บอกได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม